พระครูภาวนาวีรวัตร ฝ่ายวิปัสสนาธุระ วัดโพนทอง อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์จากวัดพระธาตุจันทรานคร และวัดพระธาตุนครแสนคูน จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกันแสดงน้ำใจอันเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม มอบข้าวสารเหนียวจำนวน 6,400 กิโลกรัม มูลค่า 224,000 บาท ให้แก่กรมทหารพรานที่ 21 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแด่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์ผืนแผ่นดินชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีพันเอก ศรณณัฐ นวลมณี ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 เป็นผู้รับมอบในนามของหน่วย การมอบข้าวสารในครั้งนี้ ไม่เพียงเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตกำลังพลเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงสายสัมพันธ์อันงดงาม ระหว่างศาสนสถาน ชุมชน และผู้เสียสละทำงานเพื่อชาติ เป็นพลังแห่งศรัทธาที่เติมเต็มความเข้มแข็งให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ห่างไกล ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ต้องอาศัยความอดทน ความมุ่งมั่น และความเสียสละอย่างสูง ด้วยเมตตาธรรมจากพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และกำลังใจจากศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ทำให้การส่งมอบครั้งนี้เป็นเสมือนพลังใจสำคัญ ช่วยเสริมความมั่นคงทางจิตใจให้กำลังพลทุกนาย พร้อมก้าวเดินหน้าปฏิบัติภารกิจพิทักษ์ชายแดนอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อความปลอดภัยของประเทศชาติและประชาชน น้ำใจที่หลั่งไหลในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงการมอบสิ่งของเท่านั้น แต่ยังเป็นสายสัมพันธ์แห่งความดี ที่เชื่อมโยงหัวใจของชุมชน ศรัทธาธรรม และผู้ปกป้องแผ่นดิน เข้าไว้ด้วยกันอย่างงดงาม